พี่เจ้าอย่ารังเกียจหนูเลยพี่เจ้า พี่เจ้า พี่เจ้าอย่ารังเกียจหนูเลยอืมพี่เจ้า
เจ้าอย่ารังเกียจน้องสิ รักน้องเนี่ยน้องอุตส่าห์เข้ามาหานะเนี่ย ไปไปไปคุยกับพี่เจ้าดีๆเขาเจ้ารักเด็กเขาเจ้ารักเด็ก อ่าหงายท้องเข้าไปลูกหงายท้องเข้าไป เออ ให้น้องนอนเล่นด้วยนะนะเออเออ
พี่เจ้าอย่ารังเกียจหนูพี่เจ้า พี่เจ้าอย่ารังเกียจหนู หนูเกิดมา หนูเกิดมาตัวสีเล่นกับหนูหน่อยพี่เจ้า เล่นเล่นพี่เจ้าเอาเอาเจ้าไม่สนใจวะเอาพี่เจ้า อย่ารังเกียจหนูเลย มันเป็นกรรมพันธุ์หนูเกิดมามันสีนี้หนูไม่ได้ตั้งใจเกิดมาเอ้ามีอะไรกันอะมีอะไรกัน พี่เจ้าไม่เล่นด้วยอะ
เออเอามันหนีไกลๆบ่มัก
พี่เจ้าไม่เล่นด้วยอะ
เอามันไปไกลๆสุกใส่กูแต่ว่าคู่ว่ากูบ่มักกะสุกใส่อืมอืม
พี่เจ้าไม่เล่นกับหนูอ่ะ คุยให้หน่อยสิ พี่เจ้าไม่เล่นกับหนูอ่ะอะไรนะคุยให้หน่อยเกาพุงให้หนูหน่อยอืม
อ่ะเก่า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 
อืม
ไปไปพี่เจ้าเขารักเด็กอยู่ มันแอคเฉยๆนั่นแหละ
จริงเหรอ พี่เจ้าแอคจริงเหรอ แอคจริงเหรอ
แอกพ่อแอกแม่มึงบอก ไปไปไปหาพี่เจ้าไปไปหาพี่เจ้านะพี่เจ้ารักเด็กอ่ะ
อืมเจ้า
อ่ะอืมพี่เจ้ารักเด็ก
พี่เจ้า พี่เจ้าจบหนูหน่อยพี่เจ้า
โอ้ย
อืมพ่อพ่อจ๋าพ่อพ่อคุยกับหนูหน่อยพ่อพี่เจ้า เจ้า
แบงค์อย่าจังจี้โอ้ยอีนี่ออกไปลูกกูจะนอนจะมาแหย่ออกไปอืม
เอ้าทำไมพี่เจ้าไม่รักหนูอะ
อ่ะพี่เจ้าชอบให้หมาขี่หลังให้หนูขี่หลังลูกอ่ะขี่หลังพี่เจ้าหน่อย เออแล้วก็อี้เจ้ารักเด็กจะตาย
ทำอะไรกันนะ
มาจอบเบิ่งหยังเข้ามา เข้ามานี่ เข้ามาหาพี่เจ้ามา เข้ามานี่มา จอบทำไมลูกไม่มีใครว่าหรอกเข้ามา อนุญาตมาเข้ามา เข้ามาเร็วอุ้ยปอบมึงเอ้ยอืมนี่มีตัวนี้มันกล้าเล่นนะครับ คือเขากำลังตัวนี้กำลังเข้าหาพี่ๆอยู่ แต่พี่ๆยังไม่ยอมรับเลยอ่ะมาหาพี่เจ้ามามีแต่แม่สวยยอมรับอ่ะมาหาพี่เจ้ามาหาพี่เจ้า อ่าพี่เจ้าอ่ะรักน้องอ่ะรักน้องเร็วๆเจ้ารักน้องนะ ให้น้องนอนด้วย เออ เห็นไหมมันก็น่ารักอย่างนี้เลย เออ มันมันไม่น่ารักตรงไหนลูก อืม เนี่ย รักน้องชีมันไม่น่ารักตรงไหนหืมน้องอุตส่าห์เกิดมาให้รักนะเนี่ย เออ แต่ละตัวมึงเนาะอยากเอาอยากเรียนน้ำเขาเขาก็บ่เอา ไปไปง้อใหม่ไปง้อใหม่เดี๋ยวคนจูงมึงไปหาพี่เจ้าเร็วหาพี่เจ้าหาพี่เจ้า <laughs> มึงเจ้า เด็กหน่อยด้วยนี่มึงเหลือตัวน้องปะเอาไปหาพี่เจ้าเอาไปหาพี่เจ้าเออพี่เจ้าพี่เจ้าพี่เจ้า <laughs> น้องแต่ฮักกันด้วยฮ่านี่ นั่นเห็นหีมาเลย